อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับ มาเที่ยวชมสวนเสาวรสกันนะครับเดี๋ยวชมบรรยากาศเลยนะครับ ฤดูกาลของเสาวรสเริ่มอีกแล้วนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศ มาฝากเพื่อนๆรับชมเรื่องของการปลูกเสาวรสนะครับเพื่อนๆเข้ามาเรียนรู้เรื่องของการปลูกเสาวรส ได้นะครับเพื่อนๆครับวันนี้เราก็มาเจอผู้นำท้องถิ่นของเรานะครับท่านผู้ช่วยนุนะครับ และคุณใจนะครับทั้งสองท่านนี้ปลูกเสาวรสพันธุ์อะไรครับ
rpf 3ครับ
rpf 3 เพื่อนๆอยากมาเที่ยวชมสวนเสาวรสชมได้ที่ไหนครับ
ครับ ที่หมู่2บ้านหนองโกครับ
หมู่ที่2นะครับบ้านหนองโกตำบลหนองพันจันทร์ อำเภอ
บ้านค่ะ
บ้านคาจังหวัดราชบุรีนะครับก็สายพันธุ์ที่ท่านผู้ช่วยปลูกเป็นสายพันธุ์อะไรครับ
rpf 3
rpf 3 นะ ซึ่ง rpf 3 นี่มีคุณสมบัติยังไงครับพี่นุครับ
รสชาติจะหวาน ปลูกที่นี่รสชาติจะหวานครับ
น้ำฉ่ำค่ะ
หวานน้ำชำ โอ้โหนี่นักท่องเที่ยวเพื่อนๆที่ชมอยู่เนี่ยอยากจะมาเที่ยวเลยนะครับ เดี๋ยว ฤดูกาลของเสาวรสมันเริ่มอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ ที่ใต้คลิปนะครับเรื่องของสถานที่นะครับว่าเพื่อนๆจะมาเที่ยว ชมสวนเสาวรสนะครับ ในระหว่างที่ถ่ายทำนะครับนี่ท่านผู้ช่วย และ ภรรยานะครับคุณใจนะครับ ทั้งสองท่านก็พาชมสวนนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะมาเที่ยวได้นะครับ สวัสดีคุณใจ
ค่ะ
เพื่อนๆอยากมาเที่ยวชมสวนเสาวรสแล้วเนี่ย แหม ผมก็บอกว่าเอ๊ะเสาวรสนี่มันสามารถที่จะแปรรูปอะไรได้บ้างนะ
ตัวเนื้อที่เป็นเนื้อที่มีน้ำนะคะก็สามารถเอาไปทำเป็นน้ำเสาวรสได้ค่ะ
น้ำเสาวรสได้
ได้ค่ะแล้วเปลือกรอบนอกนี่นะคะปอกเปลือกผิวข้างนอกออก เปลือกชั้นในก็จะทำแยมได้ค่ะแล้วก็เอาไปทำเป็นรอยแก้วได้ค่ะ
โอ้โหประโยชน์หลากหลายของเสาวรส
เราไม่ต้องทิ้งเลยค่ะ
นอกจากจะมีวิตามินซีสูงแล้วนะครับก็ยังสามารถเอาไปแปรรูปได้จนครบสูตรเลย
ค่ะ
นะครับ ระยะเวลาปลูกกี่วันกี่เดือนถึงจะออกลูกครับนี่
ผู้ช่วยเท่าไหร่คะ
ปกติแล้วก็จะประมาณ7 เดือนเก็บลูกได้ครับ
เก็บเดือน 7ลูกได้
ประมาณสัก 3 ถึง 4 เดือนจะเริ่มติดดอก
ผมก็เป็นพืชทางเลือกนะไม่ใช่ทางรอดอีกชนิดหนึ่งครับโดยที่เราไม่ทำพืชเชิงเดี่ยวนะ หลายๆท่านก็หันมาทำอาชีพเสริมนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับของเจ้าของสวนนะครับวันนี้ครับผม ก็ได้มีโอกาสแวะมาเยี่ยมชม แปลงอีกแปลงหนึ่งนะครับซึ่งสวยงามมากๆท่านผู้ชมเพื่อนๆท่านใดนะครับอยากมาเที่ยวชมนะครับ เริ่มมีแล้วนะครับ บ้านหนองโกหมู่ที่2นะครับ ตำบลหนองวันจันทร์อำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรีนะครับเดี๋ยวก็จะเจอทั้งสองท่านท่านผู้นำนะฮะเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเกษตรกรคนเก่งและที่คุณใจนะครับอยู่ด้านหลังผมนี่ครับ ก็ให้การต้อนรับอย่างดีนะครับเชิญเพื่อนๆเลยครับ ให้มาเที่ยวครับนอกจากจะมี เสาวรส สวยๆอร่อยๆแล้วยังมีเสาวรสหวานบ้านคาอีกนะครับ แล้วมีผลิตภัณฑ์แปรรูปของชลรงค์อีกก็แถมให้นะครับมาเที่ยวครับจะได้ชมหลากหลายนะครับเพื่อนๆครับ ท่านผู้ช่วยครับก็อยากจะให้ผู้ช่วยเชิญชวนเพื่อนๆนักท่องเที่ยวเข้ามา เที่ยวสวนนะครับที่บ้านคาว่ามีของดีอะไรบ้างครับ
ครับ ในส่วนของผมนะครับ ก็มี เราเลี้ยงชนโรงด้วยปลูกเสาวรสด้วย เราปลูกกาแฟปลูกโกโก้หลาย ๆ อย่าง ปนกันครับ
ผสมผสมผสานค่ะ
ผสมผสานหมายถึงว่า
แนวเศรษฐกิจพอเพียง
ถ้ามาครั้งเดียวนี่เพื่อนๆสามารถชมเสาวรสชนสับปะรดนะครับเลี้ยงชารงแปรรูปผลิตภัณฑ์โอ้โหกาแฟโกโก้ เห็นไหมน่าสนใจไหมเพื่อนๆมีผลิตภัณฑ์หลายอย่างครับเพื่อนๆที่จะ ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับถ้ามาที่นี่ไม่ผิดหวังเลยนะครับบ้านหนองโกหมู่ที่2นะตำบลหนองพระจันทร์อำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรีนะครับ มีผลิตภัณฑ์หลายๆอย่างที่ ให้เพื่อนๆได้ชมคุ้มค่าแน่นอนนะครับเชิญเข้ามาเที่ยวเลยครับเดี๋ยวคลิปนี้พาไปชมเสาวรสกันแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปชมอะไรอีกขอบคุณท่านผู้ช่วยขอบคุณคุณใจด้วยครับเดี๋ยวลาผู้ชมกันก่อนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ